Hey, you know about that? I have in the channel share about India in the dirty Indian some area not good like this, more plastic or like this.
Yes, ma'am.
Huh?
Looking, ma'am.
You know?
Yes.
You know. So what you thinking about that?
Near one people only asking, no problem. Poor people, this person's village people's not neatness, ma'am.
No problem.
Only this one, ma'am. Working, ma'am. Dust, village people may more dust people working, ma'am. This one not neatness. City people is good, very neatness areas city.
No problem.
Yes, ma'am. No.
Understand. สองคนแล้วนะที่นี่ถามเรื่องการที่ ในโลกโซเชียลนะคะ มีการแชร์ว่าอินเดียเนี่ยคือสกปรกอะไรแบบเนี้ยเหม็น เขาบอกเขาไม่ได้คิดอะไรมาก สบายสบาย เพราะว่าแถวเนี้ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆชุมชนเล็กๆอะไรประมาณนี้แหละมัน ไม่ค่อยมีเรื่องแบบนั้นนะแต่ถ้าส่วนเมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบ้าง แต่ว่าในการแชร์ในโลกโซเชียลในมุมมองของเขานะเขาไม่คิดอะไร We can walk here.
Market, ma'am.
Market อ่ะ
Night market.
โอ้ ตลาดนัดนะตรงนี้ โอ้ นี่เป็นตลาดนัด เป็นตลาดนัด เป็นชุมชนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นชุมชน อันนี้ what name เนี่ย This village?
Divili, ma'am.
ดิวิลี
Yes, ma'am.
ดิวิลี โอ้ เป็นชุมชนใหญ่เหมือนกันเนาะ ของขายสองข้างทางนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น มีโอกาสนะคะ พอดีเจอกับน้องคนขับรถเขานะเขาเป็นไกด์ให้นี่อยู่ เดี๋ยวจะพามาดูบ้านคล้ายๆเขาก็เรียก King Village Village King อะไรสักอย่างเนี่ยนี่ไม่เก่งนะภาษาอังกฤษเนี่ยมอง นี่มีโอกาสได้มา เยี่ยมบ้านแกเนาะเขาพามาดูนะคะ เป็นบ้านเก่าแก่ประมาณ100กว่าปี เนาะ เดี๋ยวไปดูนะคะ บ้านเก่าแก่ของอินเดียที่แท้แท้จริงเนี่ยอยู่ยังไงเนาะ
Come, ma'am.
ไปดู ไป เด็กเรียกแล้ว นี่ว่าเหมือนบ้านเรานะ เหมือนบ้านเราสมัยก่อน เป็นวังเป็นอะไรแบบนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวนี้ให้ดูรอบๆก่อนนะคะ นี่สวนกล้วยสวนกล้วยเลย แต่ไม่รู้สายพันธุ์ไหนนะเนี่ย ไม่น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะ อ๋อไม่ใช่อะกล้วยเล็บมือนางหรือเปล่าเนี่ยลูกเล็กๆเขาพามาดูบ้านนี่มาดูสวนกล้วย โอ้ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูบ้าน king กันนะคะ king ในที่นี้นี่คิดว่านะของอินเดียกับของถ้าเปรียบเทียบกับของไทยนะคะ ก็คือบ้าน กำนันหรือว่าผู้ใหญ่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ หน้าบ้านเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่บอกก่อนนะว่านี่เป็นบ้านเก่าของเขาเลยนะคะ อ๋อ นี่เข้าใจผิดหรือเปล่าว่า Village King เนี่ย เหมือนผู้ใหญ่บ้านบ้านเรานี่ว่าไม่น่าใช่แล้วแหละ นี่เป็นบ้านของเขานะคะ นี่บ้านสมัย ก่อนเลยนะ
This one king.
นี่เป็นบ้าน king เนาะ อ๋อ นี่ท่าน king นี่เป็น father
Son,
อ๋ อ
son, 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 son.
อ๋อ son อ๋อ son โอ้
Mm. Yeah, one month back, this one
อ๋อ
damage.
อ๋อ
This one hammer,
อ่า
but one month back damage.
อ่าบ้าน โอ้โหเหมือนเป็นวังอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ วัง อันนี้น่าจะเป็นห้องนะคะ เป็นห้องเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เปิดนะ เนี่ยเป็นห้องของ คนในบ้านเขานะคะ ตระกูลเขาอะไรเงี้ย ดูเสาดูเสา ดูเสาบ้าน ใหญ่มาก คิดว่าเหมือนบ้านเราไหมคะ เนี่ยบ้านที่เก่าแก่ของอินเดียนะคะ อยู่ลักษณะนี้นะ ดูสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อน นี่ เดี๋ยวนี้พาไปดูด้านในเนาะ พาไปดูด้านในนะคะ เห็นบันไดแวบๆอยู่ด้านใน ขออนุญาตแล้วนะคะ ว้าว
Hi.
นี่บันไดขึ้นชั้นสองของเขานะคะ นี่ไม่กล้าขึ้นไปนะ มีเด็กมาด้วยแหละ นี่บันไดขึ้นบ้านชั้นสองของเขานะ อยู่ลักษณะนี้นะคะ
ఈ పైకి వెళ్ళొచ్చండి వేరే. Very old
อายุมากกว่า 150 ปีนะคะ โอ้ นี่ข้างบน
<laughs>
อ๋อ โอเค โอเค
Very old man.
เออ very very old ดูหลังคานะคะ หลังคา ดูเห็นไหมคะ ลักษณะหลังคาเนี่ยทำจาก
200 years back.
อะไร อุ้ย ตัวเนี้ยที่อ่ะ
That's why I'm asking 200 years.
อ๋อ อ๋อ น้องเขาบอกว่าที่แรกประมาณ150นะคะ อันนี้ลูกเจ้าของบ้านบอกว่าประมาณ200 ปีนะคะ บ้านหลังนี้นะ โอ้ สุดยอด เหมือนบ้านเราไหมคะ <laughs> โซนนู้นก็น่าจะเป็นครัวนะคะ ครัวห้องน้ำของเขา ครัวมากกว่าสมัยก่อนไม่น่าจะมีห้องน้ำนะ นอกจากเขามาต่อเติมเอานะคะ พอดีมีน้องอีกคนนึงนะคะเขามาเขาบอกว่าข้างบนน่ะขึ้นได้นะ เดี๋ยวพาค่อยพาไปดู โอ้นี่ก็จะเดินไป
ఎట్లా
ใหญ่มาก
Very careful.
ดูกระเบื้องนะคะ กระเบื้องแนวไหนแนวไหนกระเบื้อง
మొత్తం ల్యాండ్ అంతా వెళ్ళాయి కదా.
เออ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้กระเบื้องเนี่ย This one own one also อ่ะ
Total land. Yes
Total own one อ่ะ
yes
โอ้โห
ఈ పాత అప్పుడుదేనా లేకపోతే
మొత్తం ఓల్డ్ ఇదంతా.
ఇప్పుడు పెంకులేనా?
మొత్తం own อ่ะ
Total old.
Total own
200 years.
200 year. Oh my god.
భూములకి ఏం పర్లేదురా, భూములకి ఏం పర్లేదు.
ความเก่าของเนื้อไม้นะ ไม้ไผ่
అంతేనా?
ఏముండదులే.
เขาจะเปิดให้เรา ดูด้านในนะ
ఒకటేనంటే మీకు తెలదు కదా, పక్కన తిరిగేస్తారు. ఇక్కడ పడి ప్లేసాడు 13 ప్లేసాడు తెలదు కదా మీకు. ఇవన్నీ అలా వదిలేశారు అంతే.
โอ
అదే పైన కట్టారు కదా.
้ ก่อนมันมีกระเบื้องแบบนี้ด้วยเหรอ อันนี้ old one also
ఏంటో
old one
ఏ
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องกระเบื้อง
old man అంతా.
เรื่องหลังคา มันเป็นแบบนี้นะคะ200 ปี นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
డేట్ ఏమో కదా
ผนังนะคะผนัง200 ปีเหรอ มันเป็นอิฐแบบนี้ อันนี้ bathroom อ่ะ
రూమా?
อ๋อ this one room
sir రూమా?
This is already yes now bathroom washrooms now.
โอ้ โอ้
Sir
นี่ห้องของเขานี่ห้องของคิงนะคะ สมัยก่อน โอ้ สุดยอด อุ้ยนี่ไม่กล้าเดินไปอ่ะ กลัว ไปลงแล้วนะคะ ดูบันไดสไตล์อินเดียนะคะ เนี่ย เป็นบันไดวนนะคะสไตล์อินเดีย ของแท้จะเป็นบันไดวนแบบนี้
ఇంకేముంది
ถ้าท่านใดชอบคลิปแบบ
మీరే మీరే ఉంటారు.
สยองสยองก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ <laughs> วันนี้จะลงไป
అవకాశాలు లేదా
เรื่อยๆ
చాలా బయట ఉంటే ఉంటాయి.
ตอนนี้เด็กของนี้ก็ไปสักไกลแล้วนะ นี่ยังวนบันไดไม่จบเลยนะคะ นับดูไหมว่ากี่ขั้นเนี่ย <laughs> ลงไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้ ฟุบ โอ้ ถึงแล้ว ไม่ได้นับเหมือนกันว่ากี่ขั้น เขาจะได้ซื้อหวย <laughs> อันนี้เป็นบ้านใหม่เขานะคะ ที่อินเดียเขานิยมแขวนใบมะม่วงไว้หน้าประตูแบบนี้นะคะ เขาว่า ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในบ้านนะคะ สถานที่ถัดไป Buffalo ว้าว fighting อ่ะ
Fighting
No อ่ะ <laughs> นี่เขาเลี้ยงควายไว้ด้วยนะบ้านเขา
no fight.
ตอนแรกนี่ก็ถามเด็กว่าเอ้ยนี่มาได้เหรออะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่าอ๋อเป็นเพื่อนของ เป็นพ่อเป็นเพื่อนของเพื่อนเขาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเขาก็รู้จักกับคนบ้านหลังนี้นะแล้ว ก็เลยพานี่มานะคะ บ่อน้ำนะคะบ่อน้ำเนี่ย200 ปี เห็นมีน้ำอยู่นะคะด้านในเห็นมีน้ำอยู่นะแต่คงไม่ได้ใช้นะคะ เก็บไว้เป็น อนุสรณ์นะ ของตระกูลนะคะของตระกูล วัวนี่ไม่น่าจะ200 ปีนะ <laughs>
వెళ్తావా ఇట్రా అన్నాడు.
โชคดีเนาะโชคดีนะวันนี้ไ
అయితే మనోడు ఒక 2 రోజులు వస్తానని చూడాలా.
ด้มา <laughs> มาดูอะไรแบบนี้นะคะนี่ต้นอะไรอ่ะ นี่ ลูกอะไรอีกเนี่ย ของแปลกแหละ มาเก็บใกล้กองขี้ควายเลย <laughs> เนี่ยดูต้นมัน เนี่ยต้นแค่เนี้ย ลูกเต็มไปเลยอะ ดูไปไกลๆนะคะเนี่ยบ้านหลังนี้ เด็กนี่บอกว่านะคะ ที่ดินแถวเนี้ยที่บางส่วนที่ประชาชน อาศัยอยู่ทุกวันนี้นะคะเป็นที่ของคิงนะคะคนนี้แหละเขาแบ่งให้ประชาชนได้อยู่อาศัยนะคะ ก็นี่ ใบกะเพรานะคะ อันนี้ คือแท่นบูชานะคะเนี่ย แท่นบูชาจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ มาวิเคราะห์บ้านกันหน่อยนะคะเดี๋ยวนี่ไม่รู้นะคะว่า วัตถุโบราณหรือว่าของที่เก่าแก่อะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะอยู่ในลักษณะไหนนะคะไม่มีความรู้เรื่องนี้มากสักเท่าไหร่นะแต่ในส่วนตัวนี้คิดว่านะคะบ้านที่นี่เห็นนะเก่าก็จริงนะแต่ว่าอาจจะได้รับการบูรณะนะคะจากรุ่นหลังๆนะที่สืบทอดกันมานะคะ แล้วก็ส่วนบ้านนะคะบ้านสมัยก่อนนะ นี่ว่าคนสมัยก่อนนะ ที่จะสร้างบ้านแบบนี้ได้นะต้องเป็นคนที่มีฐานะนะคะแล้วก็เจ้าขุนมูลนายอะไรแบบนี้แหละคิดว่านะ ที่200 ปีเนี่ยอาจจะเป็น ตัวฐานนะคะอาจจะ200 ปีแต่ว่าตัวบ้านจริงๆอ่ะนี่คิดว่านะนี่ในส่วนตัวของนี่นะอาจจะได้รับการบูรณะจาก รุ่นสู่รุ่นมาแล้วนะคะ นี่ได้เวลาต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ของเต็มหลังรถเลย <laughs> ทำงานเสร็จก่อนทำงานเสร็จก่อน ฝาก Kitchen โลโซอาหารไทยในอินเดียด้วยนะคะผิดพลาดประการใดนี่ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ